Feels like love. Cupid made a shot.
สวัสดีครับทุกคนไปค่ะเราพากลับบ้านเดี๋ยวเราจะพาไปดู ว่าเราเดินไกล <laughs> แค่ไหน จากบ้าน มาที่นี่ นี่ค่ะ นี่แล้วใช่มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆไอ้เนี่ยค่ะ มันเป็นเหมือนกำแพงอะทุกคนเนี่ย มันเป็นเหมือนกำแพง นี่ค่ะ ไปนะคะไปดู ว่าเราเดินไกลไหม ถึงจะถึงบ้านเรา เดินชมอากาศไปนะเนี่ยค่ะทุกคนเห็นไหมเนี่ย มันจะคล้ายๆเป็นเหมือนกำแพงเนี่ยค่ะ ขออภัยนะคะวันยังโฟกัสไม่สวยงาม ไว้ เสียงอะไรเนี่ยค่ะ มาลองแว่นใหม่มาลองกล้องใหม่น่ะ หาเรื่องไร้สาระไปค่ะทุกคน ชีวิตนี้ไม่มีอะไรเลย ชีวิตนี้ไม่มีสาระคุณ <laughs> ทุกคนเป็นไงบ้างครับสบายดีเนาะ ทุกคนฉีดวัคซีนเข็มที่3กันหรือยังวันฉีดวัคซีนเข็มที่3แล้ว สถานการณ์ที่นี่ก็ ยังต้องดูแลรักษาสุขภาพ ไปทำงานก็ยังต้องเช็คก่อนเข้าที่ทำงานนะคะ คือมันในนี่มัน เพราะวันทำงานกับที่โรงเรียนเนาะทำความสะอาดที่โรงเรียนแล้วก็มีเด็กเล็ก มีหลายคนอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยยังต้องรักษาสุขภาพกันไป นนนี่นั่น แล้วก็หวังว่าทุกคนจะดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีๆนะคะ แล้วหวังว่า เราจะเจอกันอีกเนาะเดี๋ยวพอเดินไปข้างหน้ามันจะเป็น เดี๋ยววันเอาให้ดูเดี๋ยววันเอาให้ดู มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เนี่ยทุกคนเห็นขาวๆมันจะเป็น น้ำแข็ง มันจะเดินลำบากไหมอ่ะเดี๋ยวเราลองก่อน ถ้ามันเดิน พอเดินได้มันจะให้ทุกคนดู <laughs> ว่า กว่าจะขึ้นมามันเดินลำบากมากจริงๆมันเป็นน้ำแข็งทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะเห็นข้างหลัง ดิฉัน เอาให้ดูเนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมทุกคน เนี่ยค่ะมันเป็นน้ำแข็ง ขออภัยนะคะ ถ้าไม่ได้ดู ตาไม่ได้มองกล้องนะ เพราะต้องระวังที่พื้นด้วย มีทั้งกล้อง <laughs> มีทั้งแว่น มันต้องเดินระวังนิดนึง กลัวจัง แต่อยากให้คนเห็น เนี่ยทุกคน เนี่ยค่ะ มันจะเป็นน้ำแข็ง แบบนี้เลย เดินแบบว่าไอ้นี่มาก ถ้าวันไม่ได้มองกล้องอย่าว่ากันนะ เพราะอยากให้เห็นจริงๆ ว่ามันเดินลำบาก มาก อ่ะเรามาคุยกันต่อ แล้วทุกคนเป็นยังไงบ้าง วันนี้ ใครไปทำงานบ้าง หรือวันนี้ใครอยู่บ้าน ของเราทางนี้เราหยุดเสาร์อาทิตย์ นะคะ นี่ทุกคนมันเป็นน้ำแข็ง นี่ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมคะ มันเป็นน้ำแข็ง มันในนี่มากเลยอ่ะ มันน่ากลัวมากมาย เนาะ โอ้ยน้ำแข็งอย่าลื่นนะคะ เจ็บตัวไม่กลัวค่ะ แต่ก็กลัวกล้องพังกับแว่นหักค่ะ <laughs> แย่เลย โอเคยังได้อยู่คุณ ยังเดินได้อยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นน้ำแข็ง เดี๋ยวนะว่าจะให้ดู เนี่ยค่ะ มันจะเป็นน้ำแข็งแบบนี้เลย เดี๋ยวว่าแล้วนะทุกคน เราพามาดูไอ้นี่ พามาให้เห็นจริงๆ <laughs> ช่วงนี้เราไม่ได้ไปไหนเลย เรายังไม่ได้ไปเที่ยว เรายังทำงานอยู่ อีกหลายเดือนอยู่นะ อีกหลายเดือนอยู่ค่ะ คงจะได้ซัมเมอร์ แล้วเดี๋ยวจะไปเที่ยวทางเหนือของนอร์เวย์ แล้วเดี๋ยววันจะเอารูปสวยๆ คลิปสวยๆ มาฝากเนาะ หวังว่าปีนี้ไปจะเจอ แดดดีๆ เนี่ย วาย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 ทุกคน เราไปก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกัน เดี๋ยวเราจะต้องเดินระวัง เนาะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย